ก็อยู่ในเกม NewZ นะครับ วันนี้จะพาไปดูBATTLE นะครับ มันมีโหมดใหม่มา มันไม่ได้โหมดใหม่หรอกเป็นห้องใหม่นะ แบบว่าแผนที่ใหม่ ก็เป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ ก็คือผมก็ยังไม่ได้ลองนะ อันนี้คือแบบรีวิวสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งอัปเดตมาตอนเย็นเลยนะครับนะ โอเคโอ้ยโหลด map ไว้แสดงว่า map เล็กนะครับ ผมโซโล่คนเดียว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยเนาะ โอ้ ก็เรื่อยๆเนาะ จะเป็นตึกนะครับ เข้าไปหยิบมีดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ หรือปืนแล้วยิงกันผมก็ไม่รู้ โอเค ยิงโดนหัวอยู่ โอ้โห จุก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 โอเค เดี๋ยวเรารอนะครับ เรารอ50 วิเริ่มครับผม ผมว่ามันน่าจะตายไวนะ โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมว่ามันมีที่แอบเว้ย เฮ้ย ผมมีที่แอบผมสองตัวได้สองตัว โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห ได้ที่7ครับผม เฮ้ย มันก็มันอยู่นะ แต่มันตายไวเกินว่ะ เดี๋ยวเรากดรอห้องใหม่นะ เฮ้ย มันก็มันอยู่ ผมว่ามันต้องแบบว่าใครหยิบปืนได้ก่อน แล้วก็ <laughs> มันเหมือนกับว่าใครหยิบปืนได้ก่อน แล้วก็เข้าไปยิงกันอ่ะ ซะมากกว่านะ เฮ้ย แล้วทำไมมีของอ่ะนี่ อ๋อ ใครมันมีที่แคมป์ข้างบน ผมก็ไม่ได้สังเกตเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องคอยระวังข้างบนด้วย เมื่อกี้แบบเราไม่ได้ดูไง โอ้ยิงหัวกี่ตัวรวดเนี่ย โอ้โห ผมว่านะ ถ้าเกิดเราลงไปรอบเนี้ยเราต้องแบบว่า จู๊ก่อนเข้าตึกก่อนดีไหมไปหาแอบตามตึก เมื่อกี้นี่ ปืนนี่เราได้ก่อนเขานะเราก็เลยได้เปรียบนะเราได้2คิว โอเค เดี๋ยวเรารอแบบว่า ค่อยจู๊เข้าไปเนียนๆเอาแบบเนียนๆเข้าตึก เฮ้ยตรงนี้ก็แอบได้นี่หว่า เราสำรวจตึกกันไหม เราต้องทำการสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับมันไม่เกิดข้างล่างเลยวะ กรงตึกเนี่ยก็เข้าไม่ได้ความจริงมันน่าจะแบบ เปิดกรงอ่ะเอาเป็นสถานีตำรวจเหรอ โอ้โหบังคับเข้าทางเดียวด้วย แล้วอย่างนี้แบบใครขึ้นข้างหน้าเนี่ยดักสบายเลยดิโอ้โหกงหมดกงยึดแหม ใครเกิด เราเข้าไปอยู่ในตึกก่อนนี่ได้เปรียบนะเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าปาร์ตี้กันได้อะมันน่าจะแบบทำเป็นแบบคนเดียวนะถึงจะมัน ไม่ต้องมีตี้ถ้าเป็นแบบแมปเล็กนะ ไม่งั้นคนมาคนเดียวก็เล่นยาก อันนี้คือผมทำคลิปมาคนเดียวด้วยมันก็จะเล่นยากอีกนะ
No, no, no. อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
โอเค นานยังวะ30กว่าคนละ ใกล้เริ่มแล้วครับใกล้เริ่มแล้ว โอเค มาลุ้นกันต่อ คนก็35คนนะ คือสไนไม่มีผลอะไรเลยรอบนี้ แต่ชนะผมว่าน่าจะได้กล่องแบทเอ้ยไม่ใช่กล่อง battle แล้ว เป็นกล่องอะไรนะ กล่อง police คนอื่นมันยิงเราตายง่ายจังวะ โอเค กี่วิ8วิ เริ่มแล้ว มาตั้งสติ ตั้งสติพร้อมวิ่ง โอ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว ผมบอกเลยว่าเราไม่ควรจะวิ่งเข้าไป โอเค3ตัว โอ้โหผมไม่ได้ดูทางขวา เฮ้ยมันอยู่นะ ไปต่ออันนี้ผมเล่นแบบเพลินๆเลยผมได้3คิวอ่ะ ผมคิดว่ามันหมดแล้วไงกำลังหากระสุนเพิ่มอยู่นะ กูสาแบบเก็บเหมือนได้ G3 ได้อะไรสักอย่างนะ เฮ้ยคนเริ่มมาแล้วเว้ยคนเริ่มมาแล้ว โอเคผมว่าแต่มันก็รอนานไปนะเกือบ5 นาทีแต่ตายเล่นไม่ถึง2 นาที โอเคมาลุยกันต่อ เอาแบบว่าสัก คอนเทนต์สัก5คิวดีอ่ะ เอาทำให้ได้สัก5คิวผมว่าการเกิดมาดีที่สุดนะคืออยู่กับที่กันเว้ย หาปืนให้ได้สักกระบอกแล้วเราก็แอบเว้ย ถ้าเรายิ่งวิ่งยิ่งแบบตาย ทำไมมันมีของ drop วะ แต่ AK นี้ยิงนิ่มดีวะ ยิงผม80เลยนะ โอ้โหไม่ตายเว้ย ถึกจัดถึกจัด มาสิมาสิมาสิ ไอ้เหี้ยเอามีดแทงเฮ้ยทำไมของมัน drop วะ ถ้าเราตายนี่ของ drop เหรอวะ เดี๋ยวเราอีกสัก2ตาได้จะได้แค่2ตา เราจะแบบว่าสัก5คิวสักตาหนึ่งแล้วเป้าหมายคือเราจะทำให้ได้5คิวเมื่อกี้เราได้3นะรอบแรก2รอบนี้3ตัว ส่วนใหญ่มันก็ยิงตัวเปล่านะคนไม่มีทางสู้อ่ะ ไม่คิดจะวิ่งเข้ายังไงอ่ะชาร์จก็ไม่มีโล่อ่ะ คือเสียเปรียบนะเนี่ยจริงๆถ้าเล่นแบบไม่มีโล่เนี่ย ยากเลยครับยากเลย โอเค30วิครับ กรงนี้มันยิงทะลุได้บ้างไม่บ้างงงมากจริงๆงงกับมันจริงๆเลย มาเริ่ม3วิ 3 2 1เอาเว้ย เอ้ยอย่ายิงกู อย่ายิงกูเข้าไปอย่ายิงกู ไอ้นี่มันยิงกูไอ้สัตว์ไอ้ แม่งยิงกูเฉยเลยไอ้เวน แก้มืออีกสักเกมหนึ่งอะปืนเอาสัตว์ปืนอ่ะ โอ้โหอะไรวะฝั่งหนุนจริง จบแล้ว ผมว่าก็ ไม่ปีอะไรวะเป็นแบบว่าเหมือนลงไปยิงกันเฉยๆนะแล้วก็ มันตายไวเกินนะสำหรับผมความสนุกมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า ทางที่ดีอันนี้ความคิดผมนะมันควรจะเพิ่ม protect สัก อีกสัก5วิถึง10วินะความคิดผมนะในความคิดผมแบบให้ทุกคนแบบวิ่งสามารถเก็บแปลปืนได้เพราะว่าใครที่เกิดได้ใกล้ปืนเนี่ยแม่งได้เปรียบเว้ยแล้วก็มันไม่สามารถแบบว่าวิ่งหนีได้อะถ้าเกิดตายมาคืออย่างตาแรกแรกๆผมได้เปรียบใช่ไหมผมได้ปืนก็คือแม่งก็ได้เปรียบพอหลังๆมาเราไม่ได้ปืนก็คือเสียเปรียบถ้าเกิดใครวิ่งขึ้นตึกก่อน protect ไม่ถึงก็ตายถ้าเกิดใคร protect ถึงแบบว่าเกิดใกล้ประตูก็รอดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะสำหรับผมนะแล้วก็การที่ลงเป็นทีมผมมองว่ามันแบบว่า ไม่ค่อยสนุกนะถ้าเกิดว่ามันลงไปสมมติ4คนอย่างเงี้ยบางคนมาคนเดียว map มันเล็กไงด้วยความที่ map มันเล็กนะมันยากที่สามารถจะสู้ได้ไงก็คือแบบถ้าเกิดว่าเป็นลงแบบว่าโซโล่ผมว่าจะดีกว่านะไม่รู้ว่า dev เขาจะแก้หรือเปล่านะแต่ก็คงไม่แก้หรอกเพราะกิจกรรมมันน่าจะแค่3วันนะครับนะไปแล้วครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ข้าคือพญาแค่นะครับไปแล้วสำหรับ Battle Newz ครับ